เรามีประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัสเรืร่องราวของโอเปอเรชั่นบิมนะครับท่านเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของมะเร็งต่อมน้ําเหลืองลามไปจนถึงกระดูกและทุกวันนี้มะเร็งเหล่านั้นได้อยู่ในสภาพที่สงบเรียบร้อยไปนะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรวันนี้เราจะได้คุยกับคุณสุภัสราเอ็มเอกหรือ e ว่าพี่แดงเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับหน้าตาไม่เห็นเหมือนกับคนที่กาลังเป็นมะเร็งเลยอ่าจริงจริงเนาะอืมก่อนหน้านี้คงไม่ได้เป็นอย่างนี้มั้งใช่ค่ะ อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงก่อนก่อนหน้าที่จะเจอกับบิมเนี่ยคะ่ะอาการตอนนั้นเป็นไงบ้างอ๋อตอนนั้นก่อนที่จะเจอกับบิมก็คือว่าให้ยาเคมีบําบัดเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ง่าง่ายก็คีโมละค่ะคีโม,<ผ>มแล้วผมร่วงไหมผมร่วงค่ะผมร่วงแล้วก็มีอาการเหมือนกับคืออาการป่วยหลงเหลืออยู่ก็คือจะมีผอมกว่านี้ค่ะแล้วก็ต้องถือไม้ค้ายัน เพราะว่ามันลามไปที่กระดูกด้วยและผิวพันธ์เนื้อตัวเป็นยังไงคะก็มันก็แห้งๆก็คือก็คือมันเหมือนกับคนป่วยนะคะจริงๆมีรอยมีรอยช้ำรอยจ้ำไหมบ้างไม่ไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่าอ่อนเพลียมากค่ะคมีอ่อนเพลียกว่านี้หลังจากให้คีโมอันนี้ให้ไปทั้งหมดกี่โดสด้วยกันเนีแค่ะแดโดสด้วยกันจานตอนนั้นหมอคิดจะผ่าตัดอะไรบ้างไหมคะคือผ่าตัด ก็คือหลังจากให้เคมีบำบัดครบแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกที่มันไม่ติดก็คืออย่างที่บอกตอนแรกว่ามีกระดูกหักแล้วพอผ่าตัดใส่เด็กแล้วกระดูกมันไม่ไม่สมานกันมันไม่ประสานกันก็หมอเข,า,เขาติดตามอาการมาเรื่อยๆเป็นปีก็กระดูกไม่ติดแล้วก็ใช้วิธีผ่าตัดแล้วค่ะคือผ่าตัด ใส่เหล็กครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีผ่าตัดเพื่อทําบนกราฟก็คือเอากระดูกจากเชิงกรานเนี่ยไปปะครั้งที่สองพอ<ะ>ครั้งที่สองแล้วมันยังไม่ติด<ะ>ยังไม่ติดอีกก็วางแผนว่าจะผ่าครั้งที่สาม,มแต่ว่ารู้สึกว่าเราดูแลสุขภาพมาเหนื่อยมากเป็นปีๆแล้วตอนนั้นก็ยอมรับว่ายอมรับกับสภาพตัวเองตอนนั้นได้ว่า แค่ถือไม้คำยันไม้เทา้าก็เดินไปได้ก็ <ไป S 1> พอละค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมผมย้อนเล่าอาการของพี่แดงให้อาจารย์ฟังและผู้ชมด้วยคือเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองขั้นที่สี่แล้วก็อยู่ในระ,ระยะแพร่กระจายแล้วอเพราะว่ามันไปกินจนถึงกระดูกต้นขาตอนที่มันกินกระดูกเนี่ยอาการเป็นยังไงตอนนั้นปวดเมื่อยเพลียเดินไม่ไหวอะไรยังไงไหมก็คือ คงจะเป็นมาตั้งแต่เราจะทราบว่าว่าเป็นมะเร็งนะคะคือว่ามันจะมีอาการเมื่อยเมื่อยมากๆไม่เคยเมื่อยมาก,ก่อนคือบางทีอย่างอย่างบางทีขึ้นรถไฟนะคะเคยขึ้นรถไฟจากจากใต้เพื่อจะมาหาลูกที่กรุงเทพถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะถือถือที่เสียบถุงน้าร้อนมาด้วยแล้วก็อขอขอขานั่งหมายเลขที่ ในตู้บัตเตอร์เวิร์ดมันจะมีประมาณตู้ที่2มีปลั๊กไฟขอขอเสียบกระเป๋าน้ําร้อนเพื่อเพื่อจะได้ประคบมาคือเมื่อยจนไม่รู้จะทำไงยาแก้ปวดเนี่ยกินเยอะมากอคือมะเร็งนี่มันกินกระดูกจนยืนหรือเดินได้ด้วยกล้ามเนื้ออย่างเดียวเลยถูกไหมฮะคือมันเลยเกิดอาการที่เมื่อยอ่ะก็ก็คือที่มันเมื่อยเนี่ยเข้าใจว่ามันคง กล้ามเนื้อมันถูกทําลายแล้วก็กระดูกก็ถูกทําลายมันก็เลยเมื่อยตอนนั้นที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยโดยวิธีการใดก็คําตอบว่าเป็นมะเร็งก็คือการเอาชิ้นเนื้อจากในช่องท้องไปตรวจค่ะก็คือคุณหมอจะใช้เข็มดึงชิ้นเนื้อในช่องท้องพอดีตอนตรวจนันตสาวก็รู้ว่ามีก้อนเนื้อในท้องด้วยแล้วก็ซีทีก็รู้ว่ารอบๆบเอวเราเนี่ยมีมีเนื้องอกอยู่ เต็มไปหมดแล้วอาการที่มันทําให้เราจําเป็นต้องไปอุทธาวจนทั้งร้วเนี่ยอาการเป็นยังไงคือตอนหลังมันจะมีต่อมน้ําเหลืองที่ขาหิบเนี่ยค่ะประมาณสองสามเซนมันปูดขึ้นมาพอปูดขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องดิ้นรนหาคําตอบว่ามันเป็นอะไรแล้วก็มันเป็นต่อเนื่องใช่ไหมใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยก็ป่วยตอนที่ป่วยปวดเมื่อยนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไป ไปหาหมอก็หมอก็ข้าใจว่าเราเป็นเกี่ยวกับกระดูกของหลังก็ทกํากายภาพบาบัดมามก็ก็ไม่ไม่ท่านเจอว่าตอมน้ําเหลืองมันปูดขึ้นมาคก็เลยได้ไปดิ้นรนไปได้หาก็เลยรู้ว่าเป็นมะเร็งเอาละอาการถึงขั้นสีกระดูกไม่ติดกันต้องมีเคมีบําบัดแล้วะนะคะตอนนั้นเนี่ยสิ้นหวังกล้วยังถามจริงเตรียมใจไหมเ <c oughs> ตรียมค่ะเตรียมใจแต่ว่าก็คือ เหมือนที่คุยกันไปว่าเราเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเป็นประสบการณ์ของตัวเองด้วย mm hmm. ก็รู้ลำดับว่าถ้าเป็นมะเร็งเดี๋ยวขั้นต่อมันไปขั้นต่อไปมันคืออะไรก็ mm hmm. คิดว่ามันเหมือนกับเ <iet> บื้องบนก็ยื่นโนติสมาแล้วว่า <c oughs> คุณคุณต้องเตรียมตัวแล้วละ่ะ คือด้วยวิชาชีพพยาบาลที่เจอคนป่วยบ่อยค่ะคนป่วยที่เป็นมะเร็งก็เหมือนกับมาเป็นบ่ี่มันเหมือนมีชื่อในบัญชีใช่ใช่แม่พี่กับเพื่อนเขาที่ตอนที่เขากว่าจะเสียเขา80ดิกว่าลนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนเขาไปหมดแล้วเนี่ยเขาคุยกันสองคนเราให้ฟังเขาบอกว่าสงสัยยมบาลทำเราตกบัญชีเนาะคือเขาอยู่ได้นานไงตกสำรวจอ่าเขาตายเมื่อ87ดดถูกไหมครับแล้วเขาสองคนเนี่ยคือรุ่นเดียวกันเด็ด8ปดสิบเอดแปดสิบไปกันละ เขาอยู่ department. 87เนี่ยเขาคุยกันเองเขาบอกว่ายมบาลทําชื่อเราตกบัญ <único> ช <Liberty Overwatch> <slightly mer. S 2> ีมากตอนนั้นแดงคงจะคิดว่าเฮ้ยบัญชีเราปรากฏแล้วใช่ไหมใช่ค่ะก็คือก็คือทาให้ได้เตรียมตัวเต่ว่าบัญชีเราปรากฏแล้วใช่ค่ะก็เลยถามว่าวิตกมากไหมก็วิตกมากแต่ว่าก็ไม่ได้คิดถึงตัวเองคนเดียวก็คิดถึงข้างหลังว่าลูกจะลําบากเหมือนเราไหมก็เลย ไปพยายามเตรียมให้ให้ลูกข้างหลังนะคะ uh huh. พอพอได้เตรียมคือเตรียมทั้งร่างกายทั้งใจทั้งทรัพย์สินทั้งความยุ่งยากอะไรที่อาจจะเกิดก็เตรียมมาไว้เพื่อเพื่อว่าลูกจะได้ไม่ไลำบากใช่ไม่ย,ยากเสร็จแล้วมาเจอบินมได้ไงคะ <c oughs> ก็พอดีมีเพื่อน ถือเป็นเพื่อนแล้วคัค่ะงจริงแล้วเขาก็เป็นผู้ป่วยแล้วก็รู้จักกับเรามาก่อนไปเจอกันที่โรงพยาบาลที่ไปหาหมอด้วยกันเนี่ยค่ะเขาเป็นมะเร็งตับแล้วเขาบอกว่าเขาใช้แล้วเขาดีขึ้นแล้วคือตอนหลังเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเขามีความยินดีที่จะบอกต่อใครๆว่าเขาใช้อันนี้แล้วดีขึ้นก็จะมีแผ่นพับอยู่ที่กระเป๋าเกงข้างหลังควกไว้ตลอดค<ว>กไ้วกวตลอดเวลาค่ะแล้วอตอนเป็นกุศลใช่ใชแล้ว ตอนนั้นฉันนั่งรอหมออยู่ที่หน้าห้องตรวจแล้วก็เดินผ่านมาวันนั้นก็พบหมอเหมือนกันก็พอเห็นอ้าวน้องแดงเนี่ยพี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ยพี่มีตัวช่วยดีแล้วน้องไปดูนะดูตามเว็บไซต์นี้เลยแล้วก็ดูตัวแผ่นพับเนี่ยก็เลยได้เริ่มใช้กับเขาถึงตอนนั้นเนี่ยต่อให้เราเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมันก็ต้องทดลองแหละใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเห็นพี่เขาดีขึ้นอย่างหนึ่งแล้วก็พอไปอ่าน ข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็รู้สึกมีความเชื่อมั่นขึ้นมาเติมร้อนมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมใช่มทำไมถึงเชื่อคุณคนที่เอาใบปลิวมาให้ <_ n> ๆๆก็คือพี่ก็เป็นมะเร็งตับด้วยแล้วของเขาดีขึ้น<ก>เขาเล่าให้ฟังไหมเขาค่ะก็คือแต่ว่าของเขาเนี่ยรู้สึกจะไม่ต้องให้เคมีบําบัด<อ>แต่ว่าไปตรวจแล้วค่าของเลือดของเขาอะไรเนี่ยปกติหมดแล้วแล้วก็ยาเนี่ย หมอลดของเขาเรื่อยๆอ๋อคือคือได้สอบถามข้อมูลจากเขาคือถ้าทุกรอใช่ใช่มันจะมีตัวเลขชีวัดดัชนีแล้วมันก็จะมีเรื่องของยาเหมือนที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยก็เวลาไปตรวจทุกเดือนถ้าวันไหนหมอลดยามันก็จะมีอันนี้แล้วก็หมอบอกอ่ะโอเคอันนั้นตัวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะเรารู้ละว่าน้ำตาลเราดีขึ้นแต่ถ้าเกิดหมอบอกวันนี้หมอขอเพิ่มยาเราเรียนตัวรู้เลยเพราะเราแย่ลงใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็รู้ได้จากการที่เขายาลดลงแล้วก็อาการต่างๆดีขึ้นแกก็บอกเหมือนกันว่าพี่ก็ก็บอกเหมือนกันว่าพอได้ยามาก็ไปที่โรงอาหารของโรงพยาบาลก็จะทานข้าวแล้วก็นับนับยาแกก็ลุกขึ้นเลยบอกวันนี้หมอจ่ายยาไม่ครบแกก็เล่าให้ฟังนะคะแกวิ่งกลับไปที่ห้องตรวจหมอว่าทําไมาหมอให้จ่ายยาเขาไม่ครบ ไปพบหมอหมอบอกอ้าวก็ป้าดีขึ้นแล้วหมอลดยาลงให้อนี่ก็เลยเกิดความเชื่อระดับหนึ่งละใชกลับมาศึกษาต่อจากเว็บไซต์ก็ได้ความเชื่อมั่นอีกระดับหนึ่งและอะไรที่ทําให้ตัดสินใจจริงๆเลยว่าเอาละค่ะก็คืออ่าก็คือเราเห็นว่าท่านอาจารย์พิเชษเนี่ยมีตัวตนจริงๆแล้วก็ ท่านก็วิจัยมาจริงๆเป็นผลงานวิทยาศาสตร์รใช่ใชเ่เหมือนบางเหมือนบางบางตัวอย่างบางผลิตภัณฑ์ใช่ใช่คือก็ มันจะเป็นสมุนไพรที่เขาบดมาใส่แคปซูลไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้คิดค้นคือวันนี้เราไม่ดูได้ซ้ําไปโดยเฉชาะัายวิจัยกันยังไงหลักฐานต่างๆมันมียี่ห้ออันนี้ชื่อนักวิทยาศาสตร์สีซาหคนก็ชัดเจนแล้วก็กระบวนการที่ทํามาเป็นเวลาหลายสิบปีก็ชัดเจนใช่ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเคยเคยดูข่าวด้วยดูสื่ออะไรต่างๆก็รู้อยู่ว่า มังคุดมันดีดียังไงตอนนั้นเคยอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรเนี่ยที่สกูปมาเรื่องมังคุดเนี่ยยังแอบคิดว่าเมื่อไหร่เราจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์กับเขาบ้างในแบบนี้ค่ะและ้วพอพอดูไปแล้วก็พวกดูข่าวอะไรต่างๆย้อนหลังก็ก็รู้ว่านี่คือเรื่องเดียวกันที่เราเคยอ่านก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าเนี่ยตอ,ตอนนั้นนะใช้ไปมากน้อยแค่ไหนจึงรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราละค่ะถ,ถ้าถามถึงว่าความรู้สึก สดชื่นกระชุ่มกระชวยเนี่ยก็รู้สึกได้ตั้งแต่สักอาทิตย์แกรกๆ<ต>ค่ะแ,แต่ว่าแต่ว่าที่ประเมินผลเห็นตรงๆนี่ก็คือเรื่องกระดูกค,คืออย่างที่เล่าว่าเราฉายแสงเพื่อกระตุ้นในกระดูกงอกก็ไม่งอกผ่าตัดซ้าาําก็ไม่งอกแล้วตามบนกราฟก็ไม่งอกค่ะนั่นแหละตามบนกราฟแล้วก็ไม่งอกแล้วพอหมอให้จังหวะเวลาเรา รอรอทาใจเพื่อจะผ่าตัดใส่ซีเมนส์จะผ่าตัดดีจะผ่าตัดาตัดเพื่อใส่วัสดุเป็นซีเมนต์เพราะว่าถ้าใส่กระดูกไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ดีแล้วระหว่างรอเนี่ยก็เอ็กซเรย์ซ้ําวันนั้นหมอนัดไปว่าจะไปประเมินร่างกายเพื่อจะทําซีเมนต์แต่ว่าเอ็กซเรย์อีกทีหนึง่งก็เห็นกระดูกงอกขึ้นมาช่วงนั้นก็ประมาณ3มเดือนคือสามเดือนสามเดือนหลังจากใจบิมก็จะเห็นมีกระดูกงอกขึ้นมาเป็นเงารางๆให้เห็นค หมอก็เลยตัดสินใจไม่ต้องผ่านละหมอยังไม่ตัดสินใจตอนนั้นค่ะหมอก็ติดตามมาอีกรวมแล้วก็ปีหนึ่งก็วันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมามก็รู้ว่ากระดูกมันขึ้นเต็มที่แล้วอ๋อเพราะว่าเซลล์มะเร็งที่อยู่ในกระดูกเนะี่ยมันถูกถูกยับยับย้ง,งถูกชะลอไปแล้วกระดูกมันก็เลยสามารถสร้างมวลกระดูกขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อกันได้ตอนนี้เดินสบายยังคะ,คะสบายแล้วค่ะก็ นอกจากว่านั่งนานๆแล้วลุกขึ้นเดินเนี่ยมันจะรู้สึกปวดบ้างแต่ว่าตอนนี้เดินก็ยังมีกระเพกบ้างแต่รู้สึกก็พอแล้วไม่ต้ไห็นใช่ใช่ค่ะก็จังหวะหนึ่งของชีวิตก็เคยคิดว่า เราคงมีเอกลักษณ์ประจําตัวก็คือถือไม้เท้าเหมือนคนแก่ไปเรื่อยๆแล้วล่ะปัจจุบันไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วท่าที่คุณคุณแดงนี่อายุเท่าไหร่นะสี่สิบแปดปีสี่สิบแปดเองนะอาจารย์ถ้าเกิดจะต้องมาถือไม้เท้านี่มันเสียบุคลิกเหมือนกันนะใช่ใช่ค่ะและตอนนี้หมอที่เป็นคนดูแลรักษาเนี่ยพูดอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับโอกาสของเราที่จะอยู่ต่อไปนานแค่ไหนอ๋อตอนตอนที่จะเริ่มรักษานะคะคุณหมอก็ให ให้ข้อมูลบอกว่าถ้าให้เคมีบําบัดแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสหาย90%แต่มีโอกาสจะเป็นซ้ํา5 0ค่ะแล้วตอนนี้ก็คือว่าเขาใช้ตัวเลือด LDH ดูดูค่าของมะเร็งเนี่ยดูค่าของมะเร็งต่อมนั้นเหลืองก็ปกติมาตั้งแต่ตั้งแต่ให้เคมีบําบัดไปสัก2อสครั้งค่ะปกติก็ปกติมาจนถึงปัจจุบัน ก็ mm hmm. คือว่าคุณหมอจะใช้คําว่าขณะนี้โรคยังสงบอยู่ mm hmm. ยังไม่ได้บอกว่าหายแล้วนะแต่ว่าก็โรคยังสงบอยู่ก็ขอให้ผาเราดีขึ้นเนี่ยหมอถามบ้างไหมว่าเราไปทำอะไรมาพอดีมีหมอสามท่านทีนท่ดูแลอยู่มีหมอด้านฉาแสงด้านกระดูกด้านมะเร็งมีหมอท่านหนึ่งถามหมอที่ด้านฉายแสงนะถามว่าไปทำอะไรมาทานแคลเซียมเหรอบอกเปล่ปาค่ะ ทานผลิตภัณฑ์ของอาเจรยนมิเชสใชเ่เขาก็บอกว่าเออดีนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยน่าสนใจดีทีเดียวเพราะว่าคือเราเราหมดเหมือนกับหมดหวังมาแล้วแล้วก็เนี่ยก็บอกดีดีมากๆเลยนิเซล์มล็งเนี่ยสงบอยู่นานแค่ไหนล่ะครับหลังสุดที่ตรวจมาก็ หมายถึงว่าเจาะเลือดใช่ไหมคะใช่ครับยอย่าง<ม>นี้่ขึ้นมาเองเลยเนี่ตั้งแต่ประมาณประมาณเดือนกุมภาห้าสามเพราะว่าได้<อ>ไปป,ประมาณได้ไปประมาณสักสามครั้งของเคมีบำบัดก็ปกติก็ประมาณกุมภาห้าสามก็จนนี้ก็ปกติมาตลอดไม่ต้องทานยาค่ะหมอไม่ต้องให้ทานไม่มีทานยาควบคุมอะไรตอนนั้นที่มันเป็นแรงๆเนี่ยได้ทดลองนู่นทดลองนี่ กือบทุกอย่างไหมค่ะทดลองก็คือก่อนที่จะมาเริ่มเริ <plein amplify heart> ่ม <rebell> บ <sangat> ิมเนี่ยค่ะก็ทุกอย่างที่ที่เขาว่าดีใครแนะนํามาก็เอาหมดอ่ะนะค่ะก็บางทีมีมีเพื่อนเพื่อนมาขายบ้างญาติซื้อมาฝากหรือว่าคนรู้จักนับถือกันเอามาฝากทั้งสมุนไพรทั้งอะไรเอาหมดเลยก็ทุกอย่างก็ดีนะคะ ค่ะทุกอย่างก็ดีก็คือว่าเราในขณะนั้นที่เราทานของเขาเนี่เราก็รู้สึกว่าเราสดชื่นแข็งแรงขึ้นแต่ว่าพอทานไปสักช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันคงได้เท่านี้แล้วก,ก็ต้องหยุดก็คือหมดไปกับผลิตภณัณฑ์อาหารเสริมนี่เยอะเหมือนกันแต่สำหรับบิมนี่เกิดความมั่นใจได้ยังมั่นใจค่ะมั่นใจเพราะจริงๆแล้วในบิมเนี่ยมันจะมี th1 ซึ่งมันจะมีอินเทฟรอนแกลมมาที่มาฆ่าเซลล์มะเร็งคือถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้ทานบิมอยู่เนี่ยเซลล์มะเร็งอาจจะกลับมาได้กลัวไหมตอนนี้ไม่กลัวค่ะตอนนี้ไม่กลัวใช่คือยังไงก็ไม่หยุดทานใทานไปนละเท่าไหร่คะตอนนี้ทานแคปซูลวันละหกแคปซูลแล้วก็น้ำมังคุดวันละหนึ่งถุงน้ำมังคุดทานมื้อเช้าแล้วก็แคปซูลเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอน ออสอเมตรสอเมตรค่ะใช่สามมือต่อวันใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือกระดูกเชื่อมติดกันแล้วจากการตรวจดูจากบบฟิล์มฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์ค่ะซึ่งคุณหมอบอกผลว่าคุณหมอบอกว่ากระดูกติดสมบูรณ์ดีแล้วไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องผ่าตัดเพื่อจะใส่ซีเมนต์แล้วก็บอกว่า นัดมาเจอกันสักปีละครั้งก็แล้วกันแสดงว่าตอนนี้ชีวิตมีหวังขึ้นเยอะมากใช่ใช่คือเซลล์มะเร็งก็อยู่ในสภาพสงบสงบกระดูกเชื่อมติดปกติแล้วเดินได้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าเพราะงั้นก็เท่ากับว่าไม่มีโรคอะไรอยู่เหมือนกันหรือมีแต่ก็อยู่กับมันได้ก็คืออยู่กับมันได้แล้วพี่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดนี้เราพูดกันหนึ่งตับก็คือว่าอายุคัยแดงต้องยืนขึ้นกว่าเดิมแดงขอบคุณค่ะใช่ยังไงตอนนั้นเคมีบำบัดไปแปดหนนี่ถามจริงว่า อาเาคุณแดงต้องพูดตรงๆตอนนั้นคุณแดงก็ต้องทาใจแล้วว่าอีกไม่นานจะไปใช่ค่ะใช่ไหมคะว่เตรียมสมบัติอะไรไว้ลูกแล้วว่าใช่ก็ไม่ได้มีสมบัติอะไรอะค่ะแต่ว่าก็เตรียมเตรียมไว้ว่าถ้าเกิดแม่เสียชีวิตไปแล้วลูกจะต้องไปพึ่งใครลูกจะต้องเพราะว่าคือถ้าเั้นเป็นหนี้สินแล้วหนี้สินก็ลองคํานวณดูแล้วไม่ต้องเดือดร้อนใครก็คือว่าคือหลังจากที่ที่สามีเสียชีวิตไปค่ะก็ คือเขา,าเป็นคนนินทาได้นะเขาเป็นคนไม่ชอบซื้อประกันแล้วทีนี้พอถึงเราพอเขาไม่ซื้อประกันเราก็ต้องมารับอะไรเองอทีนี้พอตอนพอเข้าไปแล้วเราก็มีโอกาสไ,ไปซื้อไปซื้อแต่ว่าไม่ได้ซื้อมากเพราะไม่ได้มีกําลังมากก็ซื้อเมื่อมีโอกาสก็ซื้อไว้ทีนี้พอซื้อประกันไว้เดี๋ยวลูกว่าเอะบริษัทนี้มันจะ ถามใครว่าเขาไม่รู้จักก็เลยเอามาเรียงไว้สี่ห้าอันก็ค,คนนี้ติดต่อคนนี้เบอร์โทนี้ก็ถ้าทาอย่างนั้นนะคะคือจริงๆเรื่องราวของพี่แดงวันนี้เนี่ยเราอาจจะคุยดูเหมือนสนุกสนานแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทรมานใช่ค่ะถึงกับท้อจนไม่อยากจะรักษามไม่ที่เราคุยสนุกสนาน<ๆ>เพราะเราต้องขอแสดงความยินดีช่วยเพราะอย่างน้อยที่สุดตอนนี้ชีวิตคุณแดงจะยืนยาวกว่าที่เคยคาดคิดไว้และมีทำซ้ำยังเป็นชีวิตที่มีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิม เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้คนอื่นได้รู้ไหมเล่าค่ะไม่ไม่เคยปิดบังใครว่าตัวเองเป็นมะเร็งถ้าถ้าใครถามบางคนก็ถามว่าสบายดีไหมก็ถ้าสมมุติว่าก็มีเวลาก็บอกว่าช่วงนี้สบายดีแต่ว่าผ่านมาเนี่ยไม่สบายก็เล่าไว้ก็ฟังว่าเป็นยังไงหรือบางคนเขาเคยเห็นเราตอนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยก็จะดูตัวอวบอ,อ้วนกว่าน,นี้แล้วพอม,มาเจออีกทีนึงเราผอมเขาก็ ค่อยๆมาเรียบเรียบเคียงเคียงถามว่าน้องเดี๋ยวนี้ดูหุ่นดีนะออจริงๆแล้วเรารู้แหละว่าเขาอยากจะบอกว่าเราเนี่ยดูผอมไป<อ>ก็ก็บอกว่าใช่ค่ะพี่เนี่ยตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะเท่าที่พี่เห็นนะถ้าเกิดพี่เจอก่อนจากนี้พี่จะรู้ว่าอีอกใช่จะรู้ว่าขณะนี้เนี่ยถือว่าเกินร้อยแล้วที่อยู่ปัจจุบัน ก็จะเล่าให้เขาฟังคือซึ่งซึ่งก่อนหน้าที่จะมาออกรายการเรานี่ก็ได้พูดอย่างนี้เหมือนกันชว่าดีขึ้นเพราะอะไรใช่ค่ะแต่ประทานอะไรกล้าเล่าให้เขาฟังกล้าค่ะอืมอืนี่แหละคือผมยังกำลังจะบอกว่าบางคนเนี่ยเจอสิ่งดีๆกับตัวแต่ไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟัง กลัวคนอื่นจะหาว่าตัวเององมงายแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์รเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วที่สําคัญคือมีสิ่งที่พิสูจน์ได้รายการของเราที่ยืนหยัดมาอยู่ตรงนี้ได้เป็นหลายตอนแล้วเนะคะก็เพราะว่าเรามีบุคคลผู้ซึ่งมีประสบการณ์กับผลิตภัณฑ์ของบิมที่ทําให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ยหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้มะเร็งนะกรดไหลย,ย้อนไขข้อหรืออะไรก็แล้วแต่หลายโรคหลายอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามองสินค้าตัวนี้เป็นยาเนี่ยคนคงด่าเราบอกว่ายาบ้าบออะไรมันจะมาเราก็ไม่เคยกูแาเราก็จะบอกว่านี่ไม่ใช่นี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยดูแลเรื่องของความสมดุลของภูมิคุ้มกันซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทําให้คนต่างๆที่มีประสบการณ์กับผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากว่า คุมคุ้มการในร่างกายนั้นมีสมดุลที่ดีป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้หรือว่ายับยั้งสิ่งที่มันจะมารบกวนคุณภาพชีวิตได้ครับก็วันนี้ต้องก่าวขอบคุณพี่แดงมากนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการของโรคมะเร็งให้พวกเราได้ฟังกันนะครับขอบคุณมากครับขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับขอบคุณค่ะ ชีวิตมันจะไปไกลไกล,กลจนแทบจะสิ้นหวังครับแต่ถ้าหากว่าไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวรู้จักขวนขวายมองหาวิธีการมันก็ยังมีโอกาสอย่างแขกที่รับเชิญที่เราคุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นคนใกล้เหมือนกันนะจ๊ะใกล้กับโรคมากเป็นพยาบาลเจอคนป่วยเจอหมอเจอยาเจอโรคภัยไข้จเจ็บตลอดมันมีโรคที่คนหลายนเนี่ยพอเป็นแล้วอยากจะฆ่าตัวตายอย่างเช่นมะเร็งเนี่ยไม่หายแน่ๆเอดเนี่ยไม่หายแน่ๆเบาหวานอีก เรามักจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมสมมติอันนี้พี่สมมตินะสมมติมีคนคนหนึ่งเป็นเอแล้วคิดว่าน่าจะอยู่ได้สัก8ปีหรือห้าปีแต่เขาไม่อยากจะทนทุกข์ทรมานเขาเลยฆ่าตัวตายไปก่อนอแต่ในเวลาช่วงที่เขายังไม่ตายสมมติถ้าเกิดเขาไม่ฆ่าตัวตาย เขาจะอยู่ได้8ปีปีที่3อาจจะมีการค้นพบยารักษาโรคเอดก็ได้จริงป้าอย่าพึ่งดวนเอออย่าพึ่งด่วนมันไปก็ให้มันไปตามกาลรรเวลาอ,อ,อย่าไปนึกว่าสิ่งที่มันเป็นปัจจุบนันมันจะเป็นปัจจุบันตลอดไป สิ่งที่เป็นปัจจุบันสามารถกลายเป็นอดีตได้เช่นปัจจุบันไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้แต่อีกสามสี่ปีมะเร็งอาจจะรักษาได้การรักษาไม่ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วเหมือนหมอเหมือนกันนะใช่ไหมคุณหมอก็ต้องคิดอย่างนี้ใช่เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งไปอะไรมากมายนะอาราคายากจะรู้เรื่องราวที่จะทำให้สุขและสวยได้ตลอดเวลาก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่026464800หรือไม่งั้นก็ที่ w ว w ร์ไวบ d com นะครับวันนี้เราสองคนลาก่อนนะวครับสวัสดีครับ